ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกคนทุกคนนะครับพอกับโควิดในช่วงบ่าย เมื่อวันพุธที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เนื่องจากยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับในมื้อวันที่สิบมื้ออื่นนะครับบ้านเฮาจะมีเริ่มมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีฝนหลายขึ้นนะครับแต่วันนี้บ้านเฮาก็ยังมีฝนได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ฝนตกหนักส่วนหลายก็อยู่ทางตะวันออกของภาคนะครับลมช่วงนี้ก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้คือเก่านะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในเมื่อคืนนะครับวันที่สิบนะครับมันเฮาสิมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับซึ่งร่องมรสุมจะอยู่ไปจนถึงประมาณเมื่อวันที่สิบสามนะครับมันเฮาในช่วงดังกล่าวนะครับจะมีฝนหลายขึ้นอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักหลายนะครับฝนตกหนักมากนะครับอยู่ในช่วงเมื่อวันที่สิบถึงสิบสองนะครับ แล้วก็ในมื้อวันที่สิบสี่ร่องมรสุมที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็เสียหายไปนะครับแต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังมีกำลังอยู่บ้านเฮาจะมีฝนเหลืออยู่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็แล้วมีแล้วก็จะมีฝนตกหนักได้ในบาง พื้นที่นะครับลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ตลอดช่วงนะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเราจะมีฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วและมีมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับฝนตกหนักส่วนหลายก็อยู่อยู่ทางตะวันออกของภาคนะครับในมื้อวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับบ้านเราจะมีฝนอย่างหลายนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเนื่องจากจะมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับซึ่งฝนตกหนักอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ในช่วงมื้อวันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยก็ไลค์ก็แชร์กด subscribe ไว้เลยนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ